Sideway เห็นไหมครับ ลงมาปั๊บตรงเนี้ยจะมี volume เยอะ ให้คุณดูว่าไอ้วันที่ volume เยอะตรงเนี้ย อันนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับ ตรงวันที่มี volume เยอะตรงเนี้ยมันไม่หลุดจุด stop loss คุณสบายใจได้เลยว่าเนี่ยมันเริ่มสู่แนวโน้ม sideway แล้วของแนวโน้มขึ้น เข้าใจไหมครับ ต่อไปนะครับ คุณรู้ได้ไงว่ามันเป็น sideway เพื่อลง ถ้ามันเป็น sideway เพื่อขึ้นนะ ตรงนี้มันจะต้องวิ่งขึ้นไปแล้วชนะอันนี้เลยนะครับ แล้วมันต้องไป sideway เหนืออันนี้เท่านั้นมันจึงเป็น sideway เพื่อขึ้น โอเคไหม ถ้าไม่อย่างนั้นใน frame แรกในคลื่นแรกที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันทำ low high อันนี้ไปทำ low นะครับ lower low lower low นะครับ แล้วมันไม่สามารถทำ V shape ขึ้นไปทะลุ high ผมเอา high ใด high ใด high หนึ่งใกล้ๆก็ได้นะครับ ถึง high เดิมที่มันหลุดลงมาเนี่ยนะครับ มันเป็น sideway เพื่อลง การ sideway เพื่อลงคือจะ sideway ต่ำกว่าจุด stop loss ที่เกิดขึ้น จุด stop loss ใหญ่คืออยู่ตรงนี้ sideway ต่ำกว่าจุด stop loss sideway เพื่อลงนะครับ การ sideway เหนือจุด stop loss เห็นไหมครับ เป็นการ sideway เพื่อขึ้น อันนี้ sideway เหนือจุด stop loss ใช่ไหมครับ เป็นการ sideway เพื่อขึ้นต่อนะครับ ใน sideway ที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปเรียนระบบของฝรั่ง มันไม่ได้บอกเรา มันเพียงแต่บอกว่าอันนี้เป็น sideway ถูกไหมครับ เป็น sideway symmetrical triangle มันใช้คำว่า symmetrical triangle มันบอกว่าไง มันบอกว่าการ sideway ในรูปแบบของ symmetrical triangle นะครับ เป็น sideway เพื่อขึ้นหรือเพื่อลงก็ได้ไหมฝรั่งมันหลอกคุณเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นรูปสามเหลี่ยมผมถามตรงนี้ คุณรู้ได้ไงว่ามัน sideway เพื่อขึ้นครับ เพราะ symmetrical triangle เป็น sideway เพื่อขึ้นหรือลงก็ได้ มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ คุณเรียนมาแบบนั้นใช่ไหมพอคุณเห็น symmetrical triangle คุณสับสนไหมฮะ ตกลงมันจะ sideway เพื่อขึ้นหรือเพื่อลงใช่ไหมครับ ก็นี่ไง ถ้ามันจะ sideway เพื่อลง การลงตรงนี้มันต้องลงหลุดนี่ลงไปเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาปุ๊บแล้วมันเด้งได้ มันเด้งได้นะครับ ปกติมันจะเด้งประมาณ 3 วัน มันเด้งได้ปุ๊บแสดงว่ามัน sideway เพื่อขึ้น ตรงนี้จะมี volume เยอะ แล้วในกรอบ sideway จะ volume น้อยลง น้อยลง น้อยลงนะครับ วันที่ breakout จะ volume มาก เห็นไหมครับ symmetrical triangle ถ้า sideway เพื่อลงเห็นไหมครับ ลงมาครั้งแรกลงพรวดๆหลุดจุด stop loss ตรงนี้เลย ตรงนี้มีจุด stop loss อยู่นะครับ อันนี้เป็นแนวโน้มขึ้นยิ่งชันยิ่งดี มีสัญญาณกลับตัวลงแน่นอน ลงมา sideway เป็น symmetrical เพื่อลงแน่นอน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น symmetrical triangle นะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้อะไร sideway เพื่อขึ้นอะไร sideway เพื่อลง ตำราฝรั่งไม่ได้สอนแบบนี้แน่นอน นะครับ ทำไมถึงเป็นรูปสามเหลี่ยมก็พอดีมาวันนี้ ข่าวร้าย ลงมาตรงนี้ข่าวดี ขึ้นมาตรงนี้ข่าวร้าย ขึ้นมาตรงนี้ข่าวดีแล้วทำไมเป็น ascending ของเราขึ้นรูปนี้เป็นรูป ascending triangle นะครับ เห็นไหมครับ ลงมาแล้ว sideway สูงกว่าจุด stop loss เห็นไหมครับแท่งนี้ลงมาเลยเห็นไหมตึ้ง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 สูงกว่าจุด stop loss sideway เพื่อขึ้น ลงมาเห็นไหมครับตึ้ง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 แท่งเดียวหลุดตรงนี้เลยนี่คือจุด stop loss ใช่ไหมครับเพราะนั้น sideway เพื่อลงเห็นไหมครับง่ายไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องจำชื่อละ มันจะเป็น ascending เป็น descending triangle ไม่ต้องจำชื่อ ดูคลื่นแรกที่ลงมาหลุดจุด stop loss ไหม ถ้าหลุดเป็น sideway เพื่อลงถ้าไม่หลุดเป็น sideway เพื่อขึ้นจบไหมครับ ง่ายไหมครับ รูปแบบอะไรดูรูปแบบต่อไปนะครับเพราะนั้นคุณไปเผาตำราฝรั่งทิ้งได้หมดเลยเพราะคุณไม่ต้องสนใจเป็นรูป bullish flag เห็นไหมครับ ปึ้ง flag ไม่หลุด ขาธง นะครับปึ้งเป็น flag เป็น flag อะไรครับ ขาธงอยู่ข้างบนเห็นไหมครับขาธงอยู่ข้างบนคือหลุดจุด stop loss ลงมาขาธงจะอยู่ข้างบนอันนี้เป็น sideway เพื่อลงอันนี้เป็น flag เพื่อขึ้นเห็นไหมครับง่ายไหม ง่ายไหมครับข้างในนี้เหมือนกัน volume มากแล้ว volume น้อยลงน้อยลงเบรกปุ๊บเป็น long อีกทีหนึ่งนะครับเบรกปุ๊บตัวนี้เป็นไงเป็น short อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับสำหรับ TFEX แสดงว่าเราต้องเรียนรู้เรื่อง Price Pattern ด้วยเพื่อที่จะรู้ว่าตรงไหนนะครับ จะ short หรือจะ long แต่สำหรับเรามีปัญหาไหมฮะ เพราะเรารู้แล้วไงว่ามัน sideway เรารู้ว่ามัน sideway เพื่อขึ้นหรือเพื่อลงแล้ว งานเลิกมันจบหมดเลย ใครถ่ายวิดีโอผมแช่งนะ ห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ผมถามว่าทำไมต้องถ่ายวิดีโอฮะถ้าผมพูดเป็นแต่เช้าเนี่ยผมพูดเรื่องเทรนด์ใช่ไหม ผมพูดเคลียร์ไหมฮะ เคลียร์ตอนนี้ผมกำลังพูดเรื่องเทรนด์แนวโน้มอยู่ นะครับแล้วมันเคลียร์ไหมฮะ เคลียร์ถ้าคุณตั้งใจเรียนเนี่ยคุณต้องไปทวนอะไรไหมฮะ ไม่ต้องคุณแค่ไปดูแค่นั้นเองเพราะที่ผมสอนเนี่ยสอนเฉพาะที่เป็นเนื้อทั้งหมดอันนี้เป็นอะไรครับ เป็น pennant นะครับ pennant คือสามเหลี่ยมที่ไม่เป็นรูปแบบ นะครับคือชนกรอบไม่กรอบอ่ะไม่ชนกรอบอ่ะนะครับ ทำไมไม่ชนกรอบก็พอดีจะชนพอดีข่าวมันมาร้ายมาก่อนมันก็เลยวิ่งลงเวลาจะชนแล้วข่าวร้ายมาก่อนเลยวิ่งขึ้นแต่ก็นับเป็น ABC อ่ะแล้วก็จบนะครับ ทำไม sideway เพื่อลงครับก็มันอยู่เหนือจุด stop loss นะครับทำไม sideway เพื่อลงอันนี้ฮะก็มันหลุดจุด stop loss ลงมาเห็นไหมครับ Dow Theory ก็หลุดแล้วด้วยก็ sideway เพื่อลงแน่นอน นะครับเพราะถ้าตรงนี้จะขึ้นต้องมีสัญญาณ reversal แล้วขึ้นไปเลย พอเข้าใจไหมครับ คือเวลามันจะขึ้นเนี่ยนะครับมันลงมาแบบนี้ถ้ามันจะขึ้นมันต้องวิ่งพรวดๆๆแล้วทำ new high เลยถ้ามันทำ V formation ไม่ได้มัน sideway อย่างเงี้ยมันลงหมด นะครับมันไม่มีขึ้น เจ้ามีขายของได้แล้วนะครับ ต่อไปมันอาจ sideway เป็นรูป wedge wedge ก็คืออะไรครับมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมมันไม่เป็นสามเหลี่ยมมันไม่มีรูปแบบนะฮะ sideway เหนือจุด stop loss นะครับ sideway ต่ำกว่าจุด stop loss เห็นไหมครับเป็น sideway เพื่อลงนะฮะ ถามว่าเราต้องรู้รูปไหมครับ ก็เดี๋ยวเราก็รู้พอเราลากเส้นปุ๊บมันเบรกตรงนี้เมื่อไหร่เราก็เข้าไป long ไงมันหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ก็ลงเราก็กลับมา short ไง ใช่ไหมครับเราไม่ต้องสนใจว่าเป็นรูปอะไรเลย นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น rectangle rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมนะลงมาตึ้งไม่หลุดเห็นไหมครับไม่หลุดจุด stop loss มึง sideway ไปเลยนะครับสุดท้ายก็ขึ้นเห็นไหมครับหลุดตึ้งลงมาแท่งแรกเนี่ยผมไม่ถึงขึ้นแรกแหละหลุดจุด stop loss ไหมครับ หลุดจุด stop loss ลงมาครับ sideway เพื่อลงง่ายไหมครับ มันจะเป็นรูปอะไรก็ได้มันเป็นไม่ได้แบบเดียวมันเป็นรูปทางทรงเลขาคณิตไหมครับ รูปที่เราเห็นทั้งหมดเป็นรูปเลขาคณิตใช่ไหมครับ รูปเลขาคณิตอะไรครับที่เป็น pattern ต่อเนื่องไม่ได้ หรือเป็นสัญญาณ sideway เป็นรูป sideway ไม่ได้ฮะใครนึกออกบ้างครับ รูปอะไรครับที่ไม่มีทางเกิดขึ้นเลย เมื่อกี้เราเจอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม นะครับเจอสี่เหลี่ยมคางหมูเจอสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปอะไรที่เรายังไม่เจอครับ วงกลม มันจะไม่เป็นรูปวงกลมเด็ดขาดนะครับ จะไม่เกิดขึ้นแต่รูปอื่นเป็นได้หมด คางหมูใหญ่คางหมูเล็ก wedge เล็ก wedge ปากอ้า wedge เป็นได้หมดเลยนะครับหลักก็คือรูปอะไรช่างมัน ปึ้งลงมาต้องมี volume วันที่ volume เยอะๆอย่าหลุดจุด stop loss ถ้าหลุด sideway เพื่อลงถ้าไม่หลุด sideway เพื่อขึ้น โอเคไหมครับ ยิ่งถ้านับได้1 2 3 4 5ตึ้งหลุดแน่นอนไม่ต้องคาดการณ์5แล้วไม่มี6 7นะครับ5แล้วโชะโชะโชะ จบนะครับ
อาจารย์ diamond ไม่ใช่วงกลม
Diamond ไม่ใช่วงกลมเป็นรูปแบบเพชร เป็นรูปเพชร diamond เป็นรูปผสมของสามเหลี่ยมสองรูป ใช่ไหม เอาสามเหลี่ยมสองรูปมาผสมกันแล้วเป็นเพชรเรียกว่า diamond ในนี้ผมไม่ได้โชว์ไว้ผมรำคาญฝรั่งผมพูดตรงๆนะครับคือผมไม่สนใจว่ารูปอะไร ทั้งหมด ถ้า diamond รูปแรกที่เป็นสามเหลี่ยมรูปแรกขึ้นมานะครับมันหลุดจุด stop loss มันก็เป็น diamond เพื่อลง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีหลักของการเราผ่าน sideway ได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะชนะการเทรดทั้งโลกเลยถูกไหมครับเพราะที่มันยากคือตรง sideway ใช่ไหมถ้า sideway จบเพราะนั้นถ้า sideway ยากเป็นไงก็อย่าไปเทรดตอน sideway จบไหม จบถ้า long มาแล้วไม่ได้ปิดไม่ทันถ้ามัน sideway ก็ช่างแม่ง ก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยทันก็ได้ นะครับค่อยหน้าค่อยทำก็ได้ คือคนไม่เข้าใจจิตวิทยาเนี่ยเวลาเรา short ไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือ short แล้วมึงต้องลงเลยอ่ะ ก็มันอยู่ในแนวโน้มขึ้นนะครับแล้วมันจะ sideway เพื่อขึ้นต่อคุณ short ให้มันลงเลยมันมีแรงปะทะของคนที่เริ่มเชื่อว่าเป็นขึ้นถูกไหมครับ แรกๆเนี่ยมันจะลงได้ดีเพราะคนหลายคนยังเชื่อว่าเป็นลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจากจุดนี้ที่มันขึ้นไปเวลาลงมันจะลงได้เยอะนะเจ้ามันตามใจถูกไหมครับอ๋อมึงยังเชื่อว่าลงกันอยู่ใช่ไหมมันก็จะตกปึ้งลงมาเพื่อมันจะมาลองเพื่อหลอกให้คนที่ไม่เชื่อว่าขึ้น short เพิ่มเดี๋ยวคุณคอยดูนะนักลงทุนรายทั่วไปเนี่ยจะ short เพิ่ม เป็นแสนสัญญา คอยดูที่ผมทำนายนะว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมคิดว่ารายย่อยไม่จำเป็นต้อง hedge อะไรถูกไหมครับเพราะวันนี้รายย่อยขายหุ้นและรายย่อย short future แสดงรายย่อยมองลงชัดเจน ฝรั่ง long future ฝรั่ง ซื้อหุ้นฝรั่งมองขึ้น นะครับใครชนะ Dow Theory ชนะฝรั่งก็ไม่ได้เกี่ยวฝรั่งบางครั้งแพ้เราตลอด Dow Theory เป็นคนบอกว่า Dow Theory ชนะที่1537ทฤษฎีดาวชนะนะครับ เชื่อทฤษฎีดาวนะครับอย่าไปเชื่อฝรั่งกองทุนอย่าไปเชื่อใครอย่าไปตามดู volume ของใครนะครับ
โทษนะครับ ตอน sideway นี่มันจะตั
ครับ ตอน sideway เป็นไงนะครับ
ดเส้นเฉลี่ย 10 วันไหมครับ หรือว่าไม่จำเป็นต้อง
ตัดอยู่แล้วฮะหลุดเส้น10วันอยู่แล้ว
จะหลุด
หลุดเส้น10วันแต่ไม่หลุดจุด stop loss นะครับ ต่อไปตำแหน่งของแนวโน้ม นะครับ เมื่อเรารู้ละเรากำหนดเทรนได้แล้วเราก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปถึงไหนวะเนี่ย นะครับมันจะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมันขึ้นไปถึงไหนของมัน แล้วในแต่ละแนวโน้มเนี่ยเราควรจะทำอะไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด นะครับ มันก็จะมีทฤษฎีของฝรั่งคนหนึ่งเขาเขียนไว้นี่ก็เป็นรัสเซียนะครับเขาเขียนไว้เขาบอกว่าตำแหน่งของแนวโน้มขึ้นน่ะมันมีทั้งหมด5ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งของแนวโน้มเอาไว้กำหนดกลยุทธ์ในการสร้างความรวยให้กับตัวเอง นะครับ ตำแหน่งของแนวโน้มขึ้นมี5ตำแหน่งตำแหน่งแรกนะครับ การสะสมหุ้น accumulation นะครับก็คือการสะสมลอง ถูกไหมครับสะสมลองไปเรื่อยๆสะสมลองไปเรื่อยๆมีเงินถุงเงินถังสะสมลองไปนะครับ ขณะที่เขาสะสมหุ้นไปเขาก็สะสมลองไปด้วยนะครับจังหวะนี้ก็คือหลังก่อนหน้านั้นเป็นแนวโน้มลงชัดเจนเป็นลงแน่นับได้ครบ A B C แสดงว่ามี A B C อีกเดี๋ยวต้องไปเรียนอีกทฤษฎีหนึ่งที่มันรู้เรื่อง A B C ถูกไหมครับ ก็จะเข้ามาสู่ accumulate เห็นไหมครับ accumulate นะครับ ตรงนี้ก็คือการสะสมหุ้น คนที่จะเล่นหุ้นตรงนี้ได้เป็นอะไรครับ aggressive trader คือนักลงทุนที่ค่อนข้างที่จะ มีประสบการณ์เยอะ แข็งก้าวถึงจะรู้นะครับ ถึงจะกล้าลองวันที่มันลงไป 870 นะครับ แต่คุณเห็นฝรั่งมันลองมา สุดท้ายมันปิดนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของ accumulate คืออะไรครับ คือ swing trade ขึ้นมาลงไป long ขึ้นมา short ลงไป long ขึ้นมา short นะครับ ถ้ามีสัญญาณ reversal ตรงนี้แล้วเล่นขาเดียว ถ้าไม่มีรู้ได้ไงว่าไม่ sideway เพื่อลงต่อ ถูกไหมครับ ดูตรงนี้มีสัญญาณ reversal เกิดขึ้นนะครับ long ตรงนี้ปิดตรงนี้ long ตรงนี้ปิดตรงนี้นะครับ คุณดูดีๆนะครับ เหมือนที่ผ่านมาเลย เสร็จแล้วลงมา เห็นไหมครับ ลงมาลงมา แต่คลื่นที่เกิดขึ้นตรงนี้เนื่องจากเป็นคลื่นย่อย อันนี้มันเกิดตอนที่เซตอยู่ที่ 380 มันเหมือนกันไหมนะ คุณดูดีๆนะ ผมจะเปิดของจริงให้ดู ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อ 2 วันเนี้ย คุณดูว่ามันเหมือนกันไหม swing trade ขึ้นมา เป็นไงครับ long มาจากตรงสัญญาณ reversal ตรง 900 ครับ ขึ้นมาตรงนี้ใกล้ๆพันปิด ลงมา long ใหม่แถวๆ900 980 ขึ้นมา short close ใหม่ เห็นไหมครับ ลงมาปึ้งขึ้นมา breakout นะครับ ใน position ที่ 1 นะครับ ยกตัวอย่างเหมือนกับรถกำลังจะออกจากกรุงเทพ จุดเริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ชัย เป็นไงครับ รถติดไหมครับ ติดไหมครับ ติด เพราะนั้นกว่าจะขึ้นไปได้ ขึ้นยากมากนะครับ หลังจากนั้นเกิดการ break out ตรง break out เนี่ยนะครับ ตรง break out เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ 2 แสดงว่าการสะสมหุ้นมันเกิดขึ้นในตำแหน่งที่ 1 แล้ว เพราะนั้นเรารู้แล้ว ตอนนี้เราจะไปเชียงใหม่นะครับ แถวแถวเนี้ยอยู่แถวหลักสี่เนี่ยมันไม่ไปไหนอ่ะนะครับ มาดูว่าจริงไหมนะครับ ตอนที่เซ็ตวิ่งกลับมาครั้งแรกเห็นไหมครับ ตึงตึงเห็นไหมครับ <coughs> ตึงไม่ไปเห็นไหมครับ ไปเลยไม่ได้อะ ไม่ไปเห็นไหมครับ ย่อมาทีหนึ่งแล้วค่อยไปเหมือนกันไหมครับ เนื่องจากเป็นคลื่นย่อยไง คลื่นนั้นเซ็ตลงมาจาก 900 กว่าแล้วลงมา 380 ไง มันถึงต้องเก็บหุ้นนาน ถูกไหมครับ แต่นี่มันลงมาไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็วิ่งกลับมาเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไง accumulate เป็นไงครับ การสะสมมันจะใช้เวลาสั้นกว่า ภาพจริงๆเหมือนกันไหมครับ ตึ้ง short ตึ้ง long ตึ้ง short ตึ้ง long ใช้แท่งเทียนหมดเลยเห็นไหมครับ แท่งแดง short แท่งเขียว long แท่งแดง short แท่งเขียว long breakout long เพิ่มจบ ดูง่ายไหม เฮ้ยเห็นแล้วถึงพูดก็ไปฟังเทปย้อนหลังที่พูดตามนี้ไหม ถูกไหมครับผมกำลังบอกว่าผมกำลังสอน คุณวันนี้ตามที่ผมพูดใน Business Line Live รายการอื่นเนี่ยไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ ผมพูดที่ Nation ก็พูดอีกแบบหนึ่งนะครับผมพูดใน Business Live ผมก็จะพูดอีกแบบหนึ่งนะครับว่า
เส้นม่วงอะครับเส้นม่วง
อะไรนะครับ
เส้นม่วงไม่ดูเหรอครับ
อ๋อไม่ดูเลย ไม่ดู ดูตอนเทรดถ้าเป็นกรอบใหญ่ผมจะดูเส้นบอกเส้นก่อนสีเขียวเนี่ยคือ10สีฟ้าก็คือ25นะครับ สีแดงก็คือ75สีม่วงก็คือเส้น200นะครับ เดี๋ยวต้องเทรดหุ้นแล้วผมจะสอนให้นะครับว่าใช้ประโยชน์ยังไง นะครับตอนนี้อย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวไม่จบนะครับ หลังจากตรงนี้ breakout เป็นไงครับ กลยุทธ์คือ 10 follower เพราะนั้นถ้าอยู่ในตำแหน่งที่1เป็นไงครับ ปึ้ง1375ปึ้งเด้ง short ขายมาก่อนสผขึ้นมา122ขายก่อนเรารู้แล้วไงว่ามันเป็น swing trade ไงสผปั้งลงมาอีกเอาไม่หลุดร้อยซื้อกลับเห็นไหมครับสผเด้งขึ้นมาอีกผ่าน122ผ่านไหม ผ่านหรือเปล่าฮะ ไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านเชิกขายก่อน นะครับถ้าผ่านเป็นไง 10 follower เห็นไหมครับเห็นภาพนึกภาพออกไหมฮะ อันนี้ได้ประโยชน์ไหมฮะ มันจะบอกกลยุทธ์ของการที่เราเป็นเทรดเดอร์ไงมันไม่ใช่ investor investor ซื้อตึ้ง เป็นไงครับ อยู่เฉยๆซื้อเสร็จตัวหนึ่ง ในสวิงนี้หุ้นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวบางตัวยังลงไม่จบบางตัวขึ้นแล้วต่างกันนะครับก็ทยอยสะสมหุ้นจนครบสำหรับ investor แต่สำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์เรามาเรียนตอนนี้เรียนเพื่อเป็นเทรดเดอร์ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับหากำไรเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น future 100จุด100จุด100จุดเยอะไหมครับ ก่อนที่คนเขาจะมา 10 follower ตรงนี้ตรง breakout เรากำไรไป100จุด นะครับ100 200 300 350อีก50 400เรากำไรไป400แล้วนะเทรนเพิ่งมาเห็นไหมครับแต่เรากำไรไป400จุดแล้วนะ เห็นไหมครับ จะเกิดตรงไหนครับเกิดการที่มันลงตึ้งตึ้งตึ้งหลังขึ้น C อ่ะมันจะเกิดแบบนี้ทุกครั้ง นะครับ อ่ะต้องไปรู้ขึ้น C ละนะครับเดี๋ยวเรียนต่อจากนี้นะครับ ตรงนี้ breakout 10 follower แล้วเป็นไงครับ Let's profit run คุณเพิ่ง breakout มากี่วันฮะ2วัน แล้ววันจันทร์กูจะไปเหรอ มัน Let profit run ตรงไหนฮะ มันอาจจะมีย่อตรงนี้ใช่ไหม สุดท้ายมันก็จะต้องไปใช่ไหมไปต่ออีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคลื่นเนี้ยไม่จบ อย่างน้อย 1,650 ต้องไปโชว์อะโชว์ให้เห็นอะ มันต้องขึ้นไปโชว์ให้เห็น TFEX ก็อีก40 30 40 จุดใช่ไหม ก็แถวๆที่ผมบอกประมาณรอบนี้เหรียญ 1,100 อะ ใช่ไหมเพราะนั้นใครรอมาจาก 1014 ไปรอบแรกแล้วนะครับ90 หรือ 80 จุด กับเงินที่วางไว้ประมาณ 65 จุด ได้กำไรไป100 กว่าเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับ คุณหมอก็หมอตั้งทำอะไรอ่ะ ถามจริง ไม่รู้ตั้งทำอะไรนะครับ ให้ผมบ้างก็ได้นะ ผมเอานะ ตำแหน่งที่2ผ่านไปตำแหน่งแรก swing trade ตำแหน่งที่2เป็นไงครับรถวิ่งมาละปึ้งมานครสวรรค์ละ นะครับมีแท่งแดงเป็นไงครับเริ่มเป็น re-accumulate อันนี้เรียกว่าตำแหน่งที่3นะครับ ตำแหน่งเนี้ยคนเริ่มบางคน ยังไม่คิดว่าหุ้นขึ้นเลยนะ พอขึ้นมาพอจะซื้อปุ๊บแม่งลงเลยเว้ยนะครับตัวนี้จะเป็น swing trade อีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็น ABC นะครับหลังจากนั้นก็จะเกิดการ break out อีกหนึ่งครั้งขึ้นไปก็เป็น 10 follower เห็นไหมครับพอ break out ไอ้นี่ก็คือเบรกครั้งที่1อันนี้เบรกครั้งที่2เราเริ่มรู้อะไรบางอย่างแล้ว นะครับว่าการซื้อหุ้นที่เป็น follow อ่ะมันมีแค่1ครั้ง2ครั้ง ของคลื่นที่ขึ้น5คลื่นเท่านั้นเองนอกจากนั้นในระหว่างวันที่เทรดเป็นไงครับ ย่อ long ย่อ long ย่อ long เห็นไหมครับ ไม่มี 10 follower เกิดขึ้น 10 follower เกิดขึ้นไปแล้วครั้งแรกที่1537เซต1014คือตัว S ใช่ไหมครับ หลังจากนั้น ตอนนี้เซตกำลังขึ้นมาตรงนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไล่ long ไล่ long ไม่ถึงว่า เบรกวันไหนต้อง long เบรกอะไรฮะ ไม่มีเบรกอะไรอีกแล้วนะครับจนกว่าเป็นไงครับจะเกิด re-accumulate อีกหนึ่งครั้งก็คือมีการปรับฐานลงมาแล้วไม่หลุดจุด stop loss นะครับเป็น re-accumulate ก็เป็น swing trade เหมือนเดิม 10 follower จะเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งคือตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรง break out เป็นขึ้น5คือขึ้นสุดท้ายแล้วทำ A B C เห็นไหมครับ เราเริ่มรู้แล้วว่ากลยุทธ์ในการเทรด TFEX นะ ที่เป็นขาขึ้นก็คือย่อ long ใช่ไหมครับ วันจันทร์ถ้าคุณจะไปเทรดมันย่อไหม คุณดูเมื่อวานวันศุกร์ ขึ้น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 มาตั้งแต่เช้า 1031 10 ผมจำไม่ผิด 1027 ใช่ไหมครับ ตอนเช้ามี 1027 ใช่ไหมครับ เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมฮะไอ้1037 มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นมา ไม่มีย่อเลยขึ้นไปถึง 1050 เพราะฉะนั้นในช่วงเช้าขึ้นไปอ่ะไม่มีการ long เกิดขึ้น ถูกไหมครับ long ตรงไหนครับ ตอนบ่ายอ่ะย่อมา 1040 ใช่ไหมครับ นั่นแหละย่อ long เข้าไป เข้าใจไหมครับ คือคำว่าย่อ long เพราะฉะนั้นในระหว่างวันที่คุณเทรดต่อไปนี้เป็นย่อ long นะครับ ถ้าคุณไป long ที่ 1040 ตอนเช้าเนี่ย คือคุณยังไม่ได้ไล่ long นะครับ เพราะมันเปิดมา 1037 มันยังพอ long ได้อยู่ ถูกไหมครับ เพราะเรารู้ว่ามัน breakout เมื่อวานเรายังไม่ได้ long แล้วเราก็รู้ว่ามันไม่ควรจะเปิด gap อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวแถว1037เลยเราสามารถ long เข้าไปได้ เราไม่ได้ไล่ long ถูกไหมครับ แต่พอ1045 105 1050นะ long ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันเป็นการเป็นไล่ long นะครับ เหมือนกับ breakout หรือไงคุณถึงไล่ long เรียกว่า trend follower trend follower เกิดไปแล้วนะครับที่ 1014 แล้ววันรุ่งขึ้นที่เปิดมา 1019 1021นะเป็น trend follower เป็นไงครับ long ทุกราคานึกออกไหมฮะ เช้ามากูกด long ไปพอละกลับมาถึงกูยังไม่พอนี่หว่า กูก็กด long เข้าไปอีกตอนเที่ยง ตอนเย็นกูยังไม่พออีกก็กด long ไปให้จบในวันนั้นเลย ใช่ไหมครับ บันทึกอยู่ในคุณม่อนนะครับ ผมบอกว่าต้องทำให้เสร็จ ต้องซื้อหุ้นให้เสร็จด้วยนะครับ แล้วเป็นไงเสี่ยงเอา ใช้ภาษาง่ายๆ ไม่เสี่ยงจะเข้ามาตลาดหุ้นทำไมนะครับ ตรงนี้เป็น position ที่ 4 ใช่ไหมครับ 3 4 นะครับ ตำแหน่งที่ 3 นะครับ ลงมานะครับ A B C เป็น pull back ขึ้นไป เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ 3 เป็น pull back นะครับ ตำแหน่งที่ 4 re-accumulate นะครับ ก็เกิดตำแหน่งที่ 5 คือ trend follower break ก็นี่ก็คือจบ 5 คลื่นพอดีนะครับ ก็คือจบ เพราะนั้นเราต้องรู้นะครับว่าถ้าเรา long แถวแถวนี้ 100 สัญญา เรารู้แล้วนะครับ มันขึ้นมาขนาดเนี้ย ถ้ามันลงอ่ะ มันอาจจะลงได้ครึ่งหนึ่งของที่มันขึ้นมา เราเริ่มรู้แล้วว่ากลยุทธ์ของการลงทุนก็คือแถวนี้ซัดได้เต็มๆ แถวนี้ก็ยังซัดได้เต็มๆ แต่ผ่านจากนี้ไปแล้วคุณต้องไม่เต็มแล้ว ถ้าคุณจะเทรด คุณต้องเทรดน้อยลง เพราะมันยังเป็นขา long อยู่ มันยังไม่ใช่ขา short ถูกไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ อันนี้คือตำแหน่งของแนวโน้มขึ้นมี 5 ตำแหน่งนะครับ ในตำราจะเขียนไว้เยอะนะครับ ตำแหน่งที่1นะครับ จุดกลับตัวคือจุดที่มีสัญญาณกลับตัวนะครับ กลยุทธ์จะเป็น swing trade ตำแหน่งที่2 break out นะครับ เป็นช่วงที่เปลี่ยนแนวโน้มตามทฤษฎีดาวนะครับ